ชุดเซตครับ อันนี้นะครับชุดเซตครับเฟอร์ตี้วิทครับเป็นแวก้านะครับ กระตุ้นให้นกมีเชื้อเร่งเชื้อที่แข็งแรงนะครับ นี่เฟอร์ตี้วิทนะครับ ขนาด 200 กรัมนะครับ ของล็อตใหม่ล่าสุดนะครับ นี่ครับผม เอ็กปายจะเป็นเดือน 926 นะครับ อยู่อีกปีกว่าๆเกือบ 2 ปีเลยนะครับ แคลเซียมแคลซิลักครับ นี่ครับ ขนาด 500 กรัมนะครับ เอ็กปายนะครับ เดือน 729 ครับ อีก 3-4 ปีไปเลยครับ นี่ครับออปติบีทครับ การเตรียมความพร้อมของพ่อแม่นะครับ เพื่อให้เปลือกไข่แข็งแรงนะครับ ไม่ให้มีไม่ป้องกันการไข่ล้มนะครับ เดือน 10 26 นะครับ ดู X ปลายนะครับ ของสดๆ ใหม่ๆนะครับ ไม่มีค้างสต็อกนะครับ นี่เลยชุดเซตนี้นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับการเพาะพันธุ์พ่อแม่นกนะครับสำหรับนกทุกชนิดนะครับ หรือถ้าเป็นนกหัวจุกนะครับ เราก็จะบอกนะครับว่า ควรใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ